คุณผู้ชมคะยาเสพติดที่ขยายวงกว้างยังส่งผลต่อเนื่องถึงผู้ป่วยจิตเวชจากการเสพยาเสพติดที่พบมากขึ้นเรื่อยๆค่ะและทุกครั้งที่ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีอาการคลุ้มคลั่งนับว่าเป็นอันตรายและยากที่จะเข้าควบคุมนะคะที่จังหวัดยโสธรค่ะมีไอเดียของตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทยเจริญตำรวจที่นี่มีไอเดียที่จะดัดแปลงอุปกรณ์ขณะเข้าระงับเหตุเป็นอะไรไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมเห็นไกลๆไหมคะไม่ใช่ของแพงหาได้ง่ายๆค่ะที่ติดอยู่กับเสื้อเกราะนะคะเป็นหนังสติ๊กค่ะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ของตำรวจสถานีตำรวจภูธรไทยเจริญอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรต้องมีติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะนอกจากพกปืนประจำกายแล้วเอาไว้ป้องกันตัวค่ะแล้วต้องใช้ในการเข้าระงับเหตุกรณีที่มีผู้ป่วยจิตเวชคุ้มคลั่งในชุมชนเพื่อเป็นการลดความรุนแรงและป้องกันอันตรายจากการเข้าควบคุมตัวซึ่งผู้ป่วยอาจจะเข้ามาทำร้ายขณะจับกุมได้นะคะ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรไทยเจริญระบุว่าปัจจุบันได้รับแจ้งเหตุผู้ป่วยจิตเวชซึ่งมีอาการคลุ้มคลั่งในชุมชนและต้องเข้าระงับเหตุเกือบทุกวันดอกจันตัวโตๆเลยค่ะต้องเข้าระงับเหตุเกือบทุกวันที่ผ่านมาก็จะใช้ทั้งการเกลี้ยกล่อมใช้ไม้งามเข้าควบคุมตัวเพื่อช่วยรักษาระยะห่างและเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้ค่ะนำหนังสติ๊กมาใช้ระงับเหตุด้วยได้ผลหรือเปล่ารองสารพัฒน์ท่านบอกว่าพอผู้ป่วยเห็นหนังสติ๊กบางคนค่ะยังไม่ทันยิงเลยกลัวเจ็บแล้วก็ไม่กล้าขัดขืนการจับกลุ่ม
ไว้ป้องกันตัว
ท่านใด
ตัวนี้ตำรวจเราใช้อาวุธรุนแรงไม่ได้
ที่มีญาติ เรื่องชาวบ้านนี่แหละนะ
ครับ
ตัวนี้อาจจะเป็น
เพิ่นสิไปไป
เบื้องต้นนอกจาก
ไป
ครับ
จะมีไม้งามแล้วเราก็มีเบื้องต้นอันนี้ก็สกัดไว้ก่อน
ใช้มุ่ง กับใช้ได้ครับเป็น
อ่า
มันจะไม่รุนแรงเท่าไหร่เวลาเราระงับเหตุพวก
มุ่งเนาะ
อ๋อ
วิกลจริต
อำเภอใต้มุ่ง
อ๋อเพราะว่าช่วงนี้วิกลจริตเยอะใช่ไหมฮะ
อำเภอเมือง
เยอะเยอะครับเยอะครับผม
ไป
มีเหตุทุกวันไหมฮะ
บอกกันนะครับโทรบอกกันนะเรื่องนี้ง่าย
แทบจะทุกวันแล้วก็ทั่ว
เออ
ว่า
ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยตอนนี้
มีผู้แพทย์ผู้หมอ
เออ
จะไม่เลือกว่าอำเภอไหนอำเภอไหน
มาตรวจให้พ่อ ที่นะครับ
มีหมด
ครับ
เราก็ต้องไปโรงพยาบาล
ตอนนี้
เออ
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาที่ยากดีใจ
ก็เลยพกหนังสติ๊กเอาไว้
หนังสติ๊กเราก็
นั่น ครับผมสำหรับตรงนี้ผมก็
ป้องกันไว้สกัดไว้ได้บางทีเจอผีบ้า
อ่า
ดีใจนะพี่น้องขอบคุณหลายครับที่มาใช้บริการครับ
ที่ มันกลัวหนังสติ๊กก็มี เจอหนังสติ๊กก็วิ่งหนี
เออ
เจ้าหน้าที่ยังบอกด้วยนะคะว่าปัจจุบันตำรวจที่เข้าเวรประจำวันต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าระงับเหตุกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชจากการติดสารเสพติดคุ้มคลั่งเกือบทุกวันค่ะนอกจากอาวุธปืนประจำกายการนำอุปกรณ์อย่างเช่นหนังสติ๊กมาใช้ก็ช่วยลดความรุนแรงขณะปฏิบัติงานและป้องกันการกระทำเกินกว่าเหตุได้ถ้าตกอยู่ในภาวะฉุกเฉินซึ่งการใช้หนังสติ๊กจะสามารถยิงสกัดหรือว่าข่มขู่ไว้ก่อนนะคะทำให้ผู้ป่วยบางคนตื่นกลัวบางรายอารมณ์เกลี้ยกล่อมลดลงหนังสติ๊กตอนนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยควบคุมเหตุผู้ป่วยจิตเวชได้ผลเป็นอย่างดีค่ะ